กราบสวัสดีท่านผู้ชมนะคะ แฟนช่องของเจ๊ตังนะคะ วันนี้เจ๊ตังอยู่ที่สำนักสงฆ์อำไพรวัลย์นะคะ วันนี้นะคะก็ที่วัดสว่างธรรมบันดาลหรือว่าสำนักสงฆ์อำไพรวัลย์นะคะ ก็ได้มีการอัญเชิญเจ้าแม่นะคะ มาอยู่ที่สำนักสงฆ์อำไพรวัลย์นะคะ เจ้าของนานะคะที่เคยโชคดีนะคะ ถูกสองรอบนะคะร่วมก็เป็นเงินจำนวนประมาณ 1 ล้านนะคะท่านผู้ชม ตอนนี้ก็ได้เชิญเจ้าแม่มาอยู่ที่วัดนะคะ
ผู้พี่เนี่ยคือพญานาค
ฮะ
ผู้พี่เนี่ย
อ๋อ
คือพญานาค
อ๋อ นี่ผู้พี่ใช่ไหมคะ
ค่ะผู้พี่
อ่าผู้พี่
สบายเงินสบายทองครูบอก
อันนี้สบายเงินก็คือเอาลงแล้วเนาะ
ค่ะ
เป็นผู้พี่นะคะเป็นพญานาค
ค่ะ อัน ผู้น้องค่ะเหมือนจระเข้นะ
ฮะ
อันผู้พี่น่ะผู้น้องน่ะคล้ายๆจระเข้เห็นว่าเห็นหัวไหม
อ๋อแมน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 ใช้หัว
ผู้น้องน่ะคล้ายๆค่ะหัว
อันนี้หัวข้างนี้บอก อ๋อ หัวคล้ายๆจระเข้นะคะ ทางโน้นจะเป็นหางใช่ไหม
ใช่คือ
เออแมนเนาะ
จระเข้
อ๋อ
นี่แหละสมัยพ่อเพิ่นไปหาปูหาปลา
เอาบอก
ตั้งแต่กองที่ยังไม่ได้จบ
ค่ะ
แล้วได้เพิ่น ไปใส่มองใส่หยัง เพิ่นเห็นหัวตรงนี้แล้วมันขึ้นโบขึ้นเพิ่นว่ามันจระเข้เพิ่นว่านะเพิ่นผิวยาน
บอก อ๋อ บอก
ค่ะ
อื
แต่สมัย
ม จะเอาไว้หนีเลยเนาะ
แต่นี่คล้ายๆพญานาค
หัวคล้ายๆพญานาคโอ้เดี๋ยวจะไปดูทูบก่อนนะคะ ว่าจะได้ตัวไหน ตัวใดขนาดนะ
2 2 3
ฮะ
เห็นบ่3หรือ5
ตัวใดค่ะ
2 2 5
อุ้ยสองหางอีกแล้วบ่
แม่นบ่บอกว่ามันหา
แม่นบ่ เบิ่งกระดูใกล้ๆกระดู
อุ้ยสายตาหนูฮอแล้วอยู่
เบิ่งกระดู ฮะ โทษค่ะ
เรื่องคนละ2 2 3
2 2
225
225บ่ค่ะ
ท่านผู้ชมคะบางคนก็มองเห็นเป็น223นะคะ บางคนก็มองเห็นเป็น225นะคะ ท่านผู้ชมมองเห็นเป็นตัวไหนนะคะ คอมเมนต์ด้วยนะคะ
25 225
3มันจะเป็นสี
โอ้ยนั่น225นี่ก็ไล่บ่เบิ่งจะได้225เด้อค่ะ อันนี้บ่นั่นเกียรติต่างนี่บ่นั่น225นี่บ่นั่นน่ะ
โอ้ยแมนแมน
เออ225งามก็ดอกกระเดีย 225งามค่ะ
เอาหนึ่งหาบ่บัด
จ้า225
นี่ต้นหาบ่แม่น
อืม
เลขสามด้วยเนาะ
หานี่หา
เลขสาม ก็แล้วแต่คนเบิ่งแต่หนูเบิ่งว่าเลขสามนะคะ
เลขสาม มาเลขสาม ตอนนี้ก็เอากำลังเอาเจ้าแม่ลงนะคะ เจ้าแม่สบาย ทองนะคะ รูปลักษณ์คล้ายๆจระเข้นะคะ ท่านผู้ชม ตามที่ทางเจ้าของนานะคะ น้องเจ้าของนานะคะ พูด
223
ตัวใดตัวใด
223
223 เนาะ
3 2 2หา
ฮะ
ซื้ออร่อยผู้เราคนเขาจับว่ามันไข่ผู้เราคนเขาจับ
23เนาะ
2225นะคะ บางคนก็มองเห็นเป็น223ค่ะ
2 2 2 2 หา แต่ว่าเบิ่งราคาก็เทื่อมันสิขายเลขหานั่น ลูกอีหาให้ไม่แบบนั้นงาม
เห็นตัวใดละบัดนี้
เอากลางจะก้อยนะฮะ
พี่ใส่ พี่ใส่ค่ะ อิหยัง
มาตะพูดละ
เลขยังค่ะ
ห้า
ห้าตัวเดียวบ่ อ๋อเห็นเลขห้า
ไม่ได้เสียติแม่
โอ้ยแมนความเล่าเด้อ นี่เนาะนี่เนาะ
ดอกไม้กัน
นี่แม่นี่แม่เบิ่งในกล่องข่อยแม่
แม่นครับ
นี่อย่างอะไรเรียกคือทำไมดอกมือ
เป็นเลขห้านี่
ได้หลาย
อันนี้สองเหรออันนี้ก็ห้าอันนี้ก็สอง
สองห้าบ่ เห็นตรงนี้ก็25ใช่ไหม
เดี๋ยวใช่ใช่
แต่ว่าหาสวยสวยไหม
นี่เลขห้านี่
โอ้
เลขห้านี่เลขสองปะงอแงกมานี่
จ้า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 
ปูนก็ออก52
มักน้ำอยู่จ้า
อันนี่ ขนาดที่ปูนยังเป็น
ฮะ
ที่ปูนยังเป็น52
ปูนได้อีก
บอกเก้า
โอ้บอก ค่ะเห็น52 25เพิ่นว่า
ที่กล่องชัด
เนาะ
กล่อง เพราะว่าครับ ถ่ายในกล่องแล้วเห็น
ค่ะ เอาข่อยเห็นอันแต่ว่าข่อยเห็นอยู่ไอ้แม่สบายท้องนั่น18กับ25 18กับ25ฮะ
เดียวกัน
แม่นแต่ว่าเจ้าเห็นอัน2 52 52มันบ่ เห็นมองเดียวบ่25เนาะ52เนาะ จ้ะ ตรงบริเวณนี้นะคะที่พี่ผู้ชายนะคะ เห็นเป็น52เนาะ
โอ้พอดีโทรบอกเขาจะรู้ยังไง
เห็นแล้วบอกค่ะตัวเลขได้แล้วบอก เห็นมั้ย
ยายเห็นอยู่ตอนนั้นมันนี่แหละ
เอาเห็นที่ของหนูบอกที่หนูท่ายเห็นตัวใด
เห็นนั่น ยายเห็น37
37อ๋อเห็นอยู่ในโทรศัพท์หนู
อยู่น้ำมันนั้นบ่เห็นบ่เห็น
โอ้ขันไปซ่องสันบ่เห็นเพราะอันท้ายโทรศัพท์ไปมันชัดแม่นบ่อ๋อ
ยุคกล้องเพิ่นก็เห็น37
อ๋อค่ะ
35 2
ฮะเห็นตัวใดคะ
พวกเพิ่นเห็นเป็น5เป็น2ตู้ถ้ามาเห็นเป็น3
เป็นจังไดเป็นจังได
มันเป็นปีเนาะอยู่น้ำกันเอาปีนั้น
อยู่น้ำกันจะโดนจะนานแมันบ่ค่ะ ใจหายบ่
อันนี้
เจ้าของหน้าค่ะ
ยาแม่เอ้ย
อย่าให้น้ำเพิ่นเด้อเพิ่นมาให้โชคให้ลาภแบ่งปัน
บอกให้ได้เด้อ
เอาอันผัว
เตะใส่ซื้อตัวใดก็ได้เขาบ่รู้จักตัวซื้อเนาะ
น่ะค่ะ
ค่ะ
ตอนที่เห็นเป็นงูเขียวเนี่ย
เอาบ่
ไปนอนน้ำเพลินคุณ
ฝัน
งูนั่นงูลักเสือก
บ่
ไปนอนอยู่ในเขาห่ม
ฝันเฮาเนาะฝันเฮาบ่ฝัน
อีหลีเลย
เอ๋บ่
แล้วเราก็ถือกัน
แล้วเราก็ถือเก้า
94ถือ
ปาดบ่
ไปทำมาเมื่อมันค่ำแล้ว
แต่ว่า สองเทื่อเด้ไปนอนน้ำเราน่ะ
บอก
นอนจนซอดแจ้งเนาะ
โอ้ตื่นมาเฮ็ดจะได้บัดนี้ตกใจเลย
เออ ตื่นขึ้นมาแม่นยังอยู่ขาเย็นๆซั่นเพิ่นว่านะ
บอก บอก
มันละหือผ้าห่มขึ้น
เฮ็ดจะได้บาดนี้
งูละนอนขดละงองนอนขดบ่เฮ็ดหยังเออนอนขดแล้วก็เอาหัวออก
กับบ่เฮ็ดหยังคดอยู่ซื่อๆนี่ เอาหัวออกจังซี่ซื่อๆนี่
แม่นเอาหัวออก เราก็เลยแหลดไปพุ่นแล้ว <laughs> ไม่ย่านนะเออแต่ว่าก็โชคอยู่เพิ่นมา
ค่ะ อยู่น้ำเพิ่นมาเป็นปีนบ่
แม่นขึ้นฮอดเพิ่น
ลูกสาวก็ถือหลายเนาะเจ้าเนาะ
ลูกสาวก็ถือหลาย
เป็นสองเทือก็เป็นล้านพอแล้วเนาะค่ะเนาะ
แม่นสองสามเทื่อถือเทื่อละนั่นน่ะถือดูบางคนขึ้นมาที่แรกนะ
ค่ะ แต่ว่าก็เอาเพิ่นมาอยู่พี่
แต่ว่าก็เอามาเพิ่นมาอยู่พี่เพราะว่าอันอยู่นาเฮากับค้าเฮ็ดเวียกบ่ได้ไปปฏิบัติเพิ่นนะมาหม่องเพิ่นนั่น
ก็สิได้มีคนมา
เสริมบารมีแม่นมีคนมาเสริมบารมีให้เพิ่นให้เพิ่น
ค่ะเสริมบารมีเพิ่นกับเพิ่นก็ จะได้อยู่หมองดีๆเนาะ
มีคนกราบคนไหว้เพิ่นให้เพิ่นได้อยู่หม่องดีๆจ้ะ
ค่ะ ค่ะ
ขึ้นฮอดเพิ่นอีหลีน้ำตาสิออก
โอ้ บอก <laughs> มักตัวใดงวดนี่เอาถามเนี่ย
มักตัวใดบัดนี้
ถ้าเป็นเจ้าของอันหน้าละกะเพิ่นอยู่น้ำหนาเธอแบบเตะใจเจ้าของเธอมักเธอโดนใจ
เตะใจนี่ล่ะก็ นี่ล่ะก็โตจังซี่ล่ะนี่นะ
เลขใด
เลข8215
8215 8215บ่เจ้ามัก
โอ้ 1582วางอีหยังวะเดี๋ยวเดี๋ยวคิดกันเออ 1825 แม่นเว้ากลับกันเว้ากลับกัน
1825 นั่นบ่เว้ากลับกันเนาะ โอ้เอาเว้าทะเบียนรถให้ฟังไหมเนี่ยว่าอันลนนั่น
ทะเบียนรถตัวใด
ทะเบียนรถนั่น
818831
818831
818831
31
6ตัว818831โอ้เลย
ว่ามันสิออกตัวข้างหน้า
เขียนไว้พร้อมเนาะ 81ตัวข้างหน้า
มันออกข้างหน้า
81
เออเพิ่นบอกเด้เออเพิ่นมาสิออก
ค่ะ เอากลับแล้วมันบอกค่ะ
จ้า
ขอสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ เดี๋ยวสิเอ็นทายเพิ่นให้เบิ่งตลอดเด้อเพราะว่ามาโดเยอะ
โอ้สิต้องคลิปดอก
<laughs> ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
สิออกมืออื่นถูกไหม
ค่ะเพื่อเพิ่นฝันนั่นโทรไปบอกในเด้อ เบอร์โทรนั่นอยู่ได้เห็นคลิปหั่นล่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ เห็นอยู่บ่ค่ะ เพิ่นหายแล้วบ่
เห็นหา
ฮะ เห็นเลขหาบ่ โอ้เห็นตัวเดียวบ่ค่ะ
เขาเอากล้องถ่ายเอายาย
เห็นตัวเดียวบ่
เห็นตัวเดียว
โอ้
ทำไมไม่เป็นคือจังความฝัน
เอาฝันว่าจังไดเนาะบ้าน
ฝันเกี่ยวปูแล้ว
ปู่ย่าเฮานี่บ่
อันนี้ บ่นี่เดี๋ยวปูอยู่นี่แล้วฝันว่าเลข
ปู่อันเบิ่มเฮานี่บ่
เออเห็นเลขที่หน้าเพิ่น
เห็นฝันเห็นตัวเลขอยู่หนาเลยบ่
เออ
เห็นตัวใด
เห็นอยู่ปากเพิ่นมาหาเพิ่นว่าซั่น
เป็นตัวใดคะเนี่ยค่ะ
15กับ25
เอาบอก ป้าดขอบคุณหลายๆเด้อที่บอกเด้อ
เห็นอยู่หน้าเพิ่น
ฝันเห็น พี่ผู้หญิงฝันเห็นปู่เบิ้มนะคะ ฝันเห็นตัวเลขออกที่หน้าเลยใช่ไหมคะ
อยู่ปากเพิ่นอะ
ฝัน อยู่ที่ปาก
กับอยู่ข้าง
ตัวเลขออกที่ปาก15กับ25เหรอคะ
จ้ะ
ขอบคุณค่ะที่บอกตัวเลขโชคลาภเนาะ ให้เป็นจังบุญน้ำกันเด้อคันเพิ่นบอกว่าเพิ่นมีโชคมีชัย
แม่น เพิ่นปู่ละว่าอยู่เดะเพิ่นว่าถ้าฝันเห็นจั่งซั้นมันสิบ่คักอยู่บ่ว่าซั้น
โอ้ยอันนี้สอง อันนี้สองอันนี้ห้า โอ้ยเบิ่งกันดีคัก
งวดที่แล้วถืออยู่บ่ค่ะ
เดี๋ยวผมถ่ายรูปไว้ครับ
ถือหลายบ่
ได้20,000 กว่า
ปาด
เบิ่งอันนี้ครับ
ค่ะก็สำหรับคนที่โชคดีเนาะฝันเห็น
นี่เลขสองอันนี้เลขห้า
ปู่เบิ้มก็ถือว่าเป็นสิริมงคล
เห็นบ่สองคักครับ
เดี๋ยวจะบุญวาสนาดิ
นะคะ
ผมไม่เห็นเลย
เบิ่งเลขสองครับนี่เห็นบ่ นี่ใส่มือผม มานั่งเบิ่งใกล้ๆผมเห็นบ่ นี่สองบ่
เออเออเออนี่ตรงนี้เออเออเออ
สองบ่ครับนี่ห้าบ่
เออ
นี่ห้าหัวยาวๆอย่างงอมันอยู่
เออเออนี่หาเนาะ
เบิ่งกะคักเบิ่งครับแม่นคักครับ
แม่นตัวนี้
คักกว่าเก่า
แมนอยู่ เห็นอยู่คือเจ้าอยู่เลยค่ะ
25
คือเบิ่งเลขสองกับตัวจะน้อยอย่างนั้นนะ
บอกข้างหน้านิด
นี
สองตั่
หน่อยมันบอก
เพิ่นบังกล้องบังอยู่
วน้อย เดี๋ยวแป๊บนึง
นี่เลขสองโทษเด้อครับหัว
โอ้
เออ
นี่สอง
โอ้ใครเห็นอยู่
เออเออ
อันนี้ห้าครับนี่
เออ
อืม
แม่น แม่น
แม่น
สอง
จ้องขนาดเด้อจ้องคักๆเลยสิเห็นแม่นขนาดเด้อ
ต้องเร่งจักหน่อยเนาะ
เลขสองงามงามนี่ครับนี่เลขห้านี่
แต่ว่าเลขหาก็ยืนอยู่นี่แต่ว่าแมน
หัวเลขห้า
เออนะหัวเลย
จังเว้าได้เห็นเด้
อืม
อันนี้เลขสองครับนี่เบิ่งมือผมเลยนี่
เลขสองยังบ่ชัดเดี๋ยวค่อยเบิ่งใหม่ก็เด้อ
เสร็จแล้ว
อืมเอาเบิ่ง
อ๋อสิเจ้าเอาใหม่นะสิ
แล้วก็อยากเบิ่งคือกันเบิ่ง
นี่สองครับ
อืม
อ๋อ
นี่สองครับนี่ นี่สองนะ
อ๋อเลขสองเลขสอง
อันนี้เลขห้าครับ
เออ
อ๋อเลขสอง
หัวห้าจะมาอย่างนี้แล้วก็งอมานี่
ค่ะ
เออหาสวย
โอ้จ้าจ้าจ้า
ขึ้นสวยป่ะครับ
อืม
สองกับห้านะคะ
25
โอ้ยเห็นหมองคุณกับสองหา
แล้วคือไห่คือกันนะ
อืม
โลกับน้อง
นี่แหละนี่คือว่ายืดหนึ่งกับสองหาคือกันเตะ
เอาคนเห็นสองหาอยู่หันกะแม่นบ่มองนี่บ่จะเห็นสองหาอีกนะ
อันนี้ 52นี่หัน25
โอ้ทางนี้เห็น
เออนี่หาเป็นแม่นอยู่
25
ครับ
ทางพี่เห็น 52
อยู่หัน 52อันนี้ 25ให้ตัวเดียวกันอยู่
เป็นจังบุญเด้อพี่น้อง
พี่กับน้องแล้วดิ
พี่กับน้องค่ะพี่กับน้อง
อันนี้แห้งชัดว่าที่หันนี่เลขหาสวยๆอันนี้เลขสองสองตะวันงอน
โชคลาภมานำกัน
ของง้อหน่อยเนาะ
อันนี้หานี่หาด้วย
2552เห็นไหมคะเห็นไหม
หาชัดๆเลย
เห็นแล้วครับ
เห็นตัวใด
หัวงองอ
สองหาแล้วครับ
โอ้อะให้โชคให้มานเด้อมาแต่ไสค่ะ มานำกันนี่บ่
สารคามครับ
สารคาม
มากันกับแฟนกับลูก
โอ้บ่ได้นี่มาบ่เกี่ยวมันบ่
บ่ครับ
มาบังเอิญตีนี่
มาไอ้ ถวาย
ถวาย อ๋อ
ไอ้มหาปูแล้ว
โอ้บูชาละบ่อัน
บูชา
บูชาตะกรุดบ่
ครับผม
ดอกเล็กหรือดอกใหญ่เพิ่น
บ่ได้ครับ
โอ้ท่านในบูชาบ่
ได้
ได้บ่
ข่อยเอาให้ยืม
โอ้ได้แล้วครับ ได้แล้วครับ
อ๋อ
ไม่มาหาปูอยู่นะข่อยมาเอาให้เยอะ
ค่ะ
เออได้อยู่ครับ
อ๋อบูชาตะกรุดได้โชคลาภแล้วบานนี้ เห็นเป็นตัวเลขผู้ใดก็เห็นเป็น2552เนาะ เป็นตาคือกัน
เอ้าปูเอิ้นบอก
ขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านนะคะสำหรับใครที่ จะเดินทางมาที่สำนักสงฆ์อำไพวันก็สามารถเดินทางมาได้นะคะ ที่บ้านยางงามตำบลบงใต้อำเภอสว่างแดนดินนะคะ ก็ขอให้ทุกท่านนะคะ ที่เข้ามารับชมแล้วก็ติดตามเจ๊ตังขอให้มีตัวเลขโชคลาภในวันนี้นะคะ ขอให้ทุกท่านเฮงๆรวยๆนะคะ เป็นกำลังใจให้เจ๊ตังด้วยนะคะ ด้วยการกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามไว้นะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีค่ะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ